ปรุงก่อน นะชิมก่อน อร่อยแล้ว ไม่ต้องปรุงแล้ว ไม่ต้องเค็มแล้วลูก
อ๋อ
กินได้เลย ถ้าไม่งั้นก็ใส่น้ำส้มไปได้นิดนึง
ใส่น้ำส้ม
อะไรบ้างลูก มีอะไรบ้างคะ
มีเลือดหมู มี เนื้อหมู
อ่า
แล้วก็
แล้วมีตับ
มีตับ
มีไส้หมู
ใส่น้ำส้ม
มีเนื้อหมูเหรอลูก
เนื้อหมู
เนื้อหมู <laughs> อีสานนั้นเป็นเนื้อหมูเหรอลูก
เนื้อหมู
เนื้อหมูหรือเนื้อหมู
เนื้อหมู
ซีนหมูมีไหม มีซีนหมูไหม
ไม่มี
ไม่มีซีนหมู
เดี๋ยวทำไปทำมาก็เป็นไทยผสมอีสานไปเลย
เออเป็นซีนหมู เออ
ชิ้น
เออ เป็นซีนบ่
ชิ้น <laughs>
ต้มเอ็นแก้วอย่างงี้ป่ะลูก <laughs> ต้มเอ็นแก้วขมอย่างงี้เหรอลูก ฮะ
อืม
<laughs> สองถ้วย
อืมอร่อย
แซ่บไหมแซ่บ
แซ่บ
ต้มเลียดหมู <laughs> เลียดหมู